ตำกุ้งนะคะ
ตำกุ้งสดครับ
ใช่ไหม
กรอบ
เหมือนกินเยลลี่อ่ะ ช้อนใหญ่ไปไหนอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง
อะไรนะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วยมองอ่ะ
อืม อืม
ครับ โอ้ เพิ่งเคยกินครั้งแรกแล้วติดใจอ่ะ คลิปที่แล้วอ่ะ น่ะคือหนูกินชะอมครั้งแรก คลิปที่ชะอมตำปากอ่ะ <laughs>
มีแต่กุ้ง
ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ อากาศ ดีมาก
อืม
ดีที่ไม่ตาย ทำไมไม่มีเส้นมะละกอเลยมีแต่กุ้งอ่ะ เขาเรียกตำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ตำมะละกอ เออ เนี่ย เออ ไม่แต่กุ้งแล้วกุ้งตัวใส่ได้เลย เนี่ย
นี่เหรอ
ใส่เหมือนน้ำแข็งเลย
ซื้อมากี่ตัวเมื่อวานเมื่อเช้าน่ะ
ไม่ซื้อมา2 โล
อืม
<laughs> ดูเลยข้างในอ่ะ กุ้งเพียบเลย
อืม อืม
โอ้ยเผ็ด
อืม
วันหลังเรามาแข่งกันไหม แข่งแบบไม่กินน้ำอ่ะแต่วันนี้อย่าเพิ่งกินก่อน
โอ้ อืม อืม
ซ้อมมาหลายรอบแล้วไม่ไหว แค่20 เม็ดเองอะ ทำไมเขากินกันได้ <laughs> เก่งจัง
อืม
แค่20 เม็ดหนูก็ไม่ไหวโอ้ขอโทษ เอาเส้นเลย อยากวันหลังลอง100 เม็ดไหม ตายไหมคำเดียวหนูตายแน่เลย
อืม มันข้างทางครับ
ฮะ
มันข้างทาง
คิดฮะ
กินข้างทางเสียงรถกับสีดังแน่ใช่ไหม
อ๋อข้ามทาง
อืม
กินขา หนูเอาเหรอกินขาทางอะไรวะ <laughs> กินขาทาง
อืม
ไปแล้วหมดเวลาแล้ว ฝากอะไรไหม
อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะเด้อครับเด้อ
ไม่กดไลค์กด love ก็ได้นะคะ บ๊ายบาย แซ่บอีหลี
อืม
ใช่ไหมเขาเรียกอีหลีนะ
เลย